สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวกระตัก
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวกะต๊าก วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ทำง่ายๆเพียงไม่กี่นาที
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าส่วนผสมต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่พริกครับ ตัวนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็มีกระเทียมกระเทียมนี่จะใช้1หัวใหญ่เนาะ เสร็จแล้วก็จะมีรากผักชี รากผักชีใช้4ต้นครับ แล้วก็
รากผักชีแล้วก็ใบผักชีเนาะ
ใช่ทั้งรากทั้งผักเลยนะ เราจะบดใส่ด้วยกันเลยครับเพื่อนๆ
ค่ะทั้งรากทั้งใบค่ะ
ครับ เสร็จแล้วก็จะมีส่วนของมะนาว มะนาวนี่ก็บีบตามชอบครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นลูกใหญ่อย่างนี้ น้ำเยอะก็เราใส่ประมาณ1ลูกก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากก็1ลูกครึ่งหรือ2ลูกได้เลยครับ ในส่วนของเครื่องปรุงครับเพื่อนๆ ง่ายมากครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลทราย นะครับ ในส่วนของน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ นะครับ แล้วก็ผงชูรส มาพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ นำพริกครับมาใส่เครื่องบดเราเลย ทั้งพริกทั้งกระเทียมเลยเนาะ ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ เมนูนี้ทำง่ายครับ อร่อยด้วยนะ ตัวนี้ทำกินบ่อย อ่ะ แล้วก็รากผักชีครับ เรายัดลงไปนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นนะครับ เราก็สามารถใช้ครกครับ ครกสากโขลกได้เลย แต่มันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ มันก็จะหยาบๆหน่อย แต่ถ้ามีครกหินก็
เหมือนจะไม่ค่อยเข้ากันเนาะ
ใช่ มันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีเครื่องปั่นแบบนี้เราก็แป๊บเดียวครับ ส่วนผสมก็จะเข้ากันดี นะครับ
จะละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน
เสร็จแล้วในส่วนนี้เราก็เริ่มปรุงกันเลยครับ เริ่มที่ชูรส ถ้าในปริมาณแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ชูรสก็จะประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับ
1ช้อนชาครึ่ง
ใช่ เสร็จแล้วเรามาใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บนี่ใส่1ช้อนโต๊ะพูนนะครับเพื่อนๆ สูตรนี้ลองทำทานกันได้นะครับ สูตรนี้อร่อย เพราะว่าเอาไปให้เพื่อนข้างบ้านกินเขาบอกว่าอร่อยดี นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะตัดความหวานด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็2ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วน้ำปลาเนี่ยผมจะใส่5ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่น้ำมะนาวกันครับ ในส่วนของน้ำมะนาวนะ ถ้าเพื่อนๆกลัวเปรี้ยวเกินไปก็ ลองใส่1ลูกก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ชิมรสดู เนื่องจากตัวนี้ลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แค่1ลูกกับอีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยชิมรสดู แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปเลยครับ สังเกตเพื่อนๆน้ำมะนาวเยอะมากเลย ในส่วนของผักชีเพื่อนๆสามารถใส่เพิ่มอีกก็ได้นะครับ ถ้าชอบเข้มข้นหน่อย ขั้นตอนต่อไปปิดฝาเตรียมปั่นได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบละเอียดมากนะครับ เราปั่นแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของผมก็อาจจะต้องละเอียดหน่อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสดูกันครับ นี่ครับแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วครับทำง่ายมาก ตัวนี้รสชาติโอเคมากเลยครับ จะได้รสชาติเผ็ดแหลมเผ็ดแหลมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเผ็ดขนาดนี้ก็สามารถลดพริกขี้หนูลงได้นะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ความเปรี้ยวกำลังพอดีเลย ความเปรี้ยวนี่กับความเผ็ดแล้วก็ความเค็มของน้ำปลา แล้วก็ความหวานของน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ตัดกันลงตัวมากครับเพื่อนๆสูตรนี้ครับสูตรนี้ผมทำไปให้เพื่อนบ้านหลายๆคนชิมนะครับเขาบอกว่าอร่อยผมก็เลยจำสูตรเคล็ดลับตรงนี้มาไว้แล้วก็ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆทำตามในวันนี้ครับ จบแล้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ดทำง่ายๆทีนี้เราก็จะเทใส่ ถ้วยเลยครับทำง่ายมากนะครับเพื่อนๆเอาไว้กินสำหรับงานปาร์ตี้งานวันเกิดงานปีใหม่งานเลี้ยงอะไรได้หมดเลยนะครับรสชาติ ถ้
จิ้มได้หลายอย่างเนาะ
าเราจะแบบทำเยอะๆถ้าเราทำเยอะๆเพื่อนๆก็สามารถเพิ่
ค่ะ เพิ่มปริมาณเนาะ
มปริมาณของขึ้นไปแล้วก็เพิ่มในส่วนของเครื่องปรุง
ใช่ค่ะ
เป็น 2เท่า3เท่าอันนี้ก็สามารถทำได้เลยครับแล้วก็อีกอย่างทำขายก็ได้เนาะสูตรนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำขายก็ได้
เอาไปจิ้มกับเนื้อ จิ้มกับกุ้งแล้วก็ปลาหมึกเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อร่อยมากแล้วก็ผักเครื่องเคียงเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ นี่เอามาแนะนำทำกันง่ายๆครับ สำหรับวันหยุด work from home อยู่ที่บ้านสามารถทำทานได้ นะครับเป็นเมนูง่ายๆเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดไลค์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครัวกะต๊ากลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ